ลองจินตนาการถึงสนามรบในอนาคตที่ทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณทุกการโจมตีแม่นยำ และทุกนัด ที่ยิงออกไปคือการตัดสินชะตาจรวดปี 2026 ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศด้วยขีปนาวุธ T-62M ระบบอาวุธที่ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันพรมแดนแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณให้โลกเห็นถึงความพร้อมและพลังอำนาจทางทหารวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกว่า T-62M คืออะไรทำไมถึงสำคัญ และที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดราคาของมันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS วันนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวสุดพิเศษของขีปนาวุธ T-62M ของประเทศไทยในปี 2026 พร้อมทั้งข้อมูลด้านราคาและศักยภาพที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนครับ T-62M เดิมทีเป็นชื่อที่หลายคนรู้จัก ในฐานะรุ่นอัปเกรดของรถถังโซเวียตยุคเก่า แต่สำหรับประเทศไทยในปี 2026 ชื่อนี้ถูกนำมาปรับใช้ใหม่ เป็นรหัสของระบบขีปนาวุธรุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อความทันสมัยคล่องตัวและตอบสนองต่อการป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามหลากหลายมากกว่าเดิม ประเทศไทยตัดสินใจลงทุนในระบบนี้เพื่อสร้างสมดุล ระหว่างงบประมาณและขีดความสามารถทางทหาร T-62M ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทำลายล้างแต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่สามารถใช้ได้ทั้งการป้องกันพรมแดนทางบกการควบคุมพื้นที่ทางทะเล และการรับมือภัยคุกคามที่มาจากทางอากาศ ในระดับต่ำ จุดเด่นของ T-62M คือความแม่นยำและความยืดหยุ่น ระบบนำวิถีถูกพัฒนาให้ใช้เทคโนโลยีผสมผสานระหว่างการนำวิถีเฉื่อย Inertial Guidance และสัญญาณดาวเทียม ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ในระยะตั้งแต่ 70-120 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่ใช้งาน ลองนึกภาพดูครับขีปนาวุธที่สามารถทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียง พุ่งไปยังเป้าหมาย ในเวลาเพียงไม่กี่นาที พร้อมพลังทำลายที่สามารถหยุดยั้งขบวนรถถังหรือฐานบัญชาการได้อย่างสิ้นเชิงสิ่งนี้คือสิ่งที่ T-62M มอบให้กับกองทัพไทยในยุคใหม่ คำถามใหญ่คือ ราคาเท่าไหร่ ในปี 2026 ราคาต่อหนึ่งลูกของ T-62M ถูกประเมินอยู่ที่ประมาณ 1.52 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 55-75 ล้านบาท แต่หากซื้อเป็นระบบครบชุดซึ่งรวมถึงรถยิงขีปนาวุธ เรดาร์และยานสนับสนุนราคาสามารถพุ่งสูงไปถึง 120-160 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 4,000 5,800 ล้านบาท แม้จะฟังดูเป็นตัวเลขที่สูง แต่เมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธระดับโลกอย่างฮิมัสของสหรัฐ หรืออิสคอนเดอร์ของรัสเซีย T-62M ถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า เพราะราคาต่อหน่วยต่ำกว่าแต่ยังคงมอบสมรรถนะที่เพียงพอในการป้องกันประเทศอีกหนึ่ง ข้อดีคือการออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายระบบเป็นแบบ modular สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วน ได้ทำให้ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหม่จำนวนมากอายุการใช้งานคาดว่าสามารถขยายต่อได้จนถึงปี 2035 หรืออาจมากกว่านั้นหากมีการอัปเกรด แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับคนทั่วไป เพราะ T-62M ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่มันคือเครื่องมือทางการเมือง และการทูตการที่ประเทศไทยมีระบบขีปนาวุธสมัยใหม่คือการส่งสัญญาณไปยังประเทศรอบข้างว่า เราไม่ใช่ประเทศที่พร้อมถูกคุกคามง่ายๆ มันช่วยสร้างความมั่นใจทั้งต่อประชาชนและพันธมิตร ลองจินตนาการถึงสถานการณ์จริงขบวนยานเกราะเคลื่อนใกล้ชายแดนเรดาร์ตรวจพบ และภายในไม่กี่นาทีขีปนาวุธ T-62M ถูกปล่อยออกไปพุ่งชนเป้าหมายอย่างแม่นยำการรุกคืบถูกหยุดยั้งความขัดแย้งถูกควบคุมตั้งแต่ต้นนี่คือภาพที่ T-62M สามารถสร้างขึ้น แน่นอนการลงทุนด้านอาวุธก็มีเสียงวิจารณ์หลายคนมองว่าเงินหลายพันล้านน่าจะนำไปพัฒนาการศึกษาโครงสร้างพื้นฐาน หรือสาธารณสุขแต่รัฐบาลและกองทัพเชื่อว่า หากไม่มีความมั่นคงการพัฒนาอย่างอื่นก็ไม่อาจเดินต่อไปได้ T-62M จึงเป็นเหมือนเกราะที่ปกป้องอนาคตของประเทศ ผู้เชี่ยวชาญบางคนคาดการณ์ว่าในอนาคต T-62M อาจพัฒนาไปอีกขั้น เช่น การเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่อปรับเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศแบบเรียลไทม์ทำให้มีความแม่นยำสูงขึ้นไปอีกหากเกิดขึ้นจริงนี่จะทำให้ T-62M ก้าวสู่การเป็นรากฐานของเทคโนโลยีขีปนาวุธยุคใหม่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมองโดยรวม T-62M คือขีปนาวุธที่ผสมผสานระหว่างความเร็วความแม่นยำ และราคาที่สมเหตุสมผลด้วยราคาต่อระบบหลักหลายพันล้านบาท มันไม่ใช่การลงทุนเล็กน้อย แต่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงระยะยาวของประเทศไทย มันไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือ ข้อความที่บอกให้โลกเห็นว่าประเทศไทย พร้อมปกป้องตนเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของขีปนาวุธ T-62M ปี 2026 ของประเทศไทย คุณคิดเห็นอย่างไรครับ การลงทุนในอาวุธยุทโธปกรณ์เช่นนี้คุ้มค่าหรือไม่หรือควรนำงบไปใช้ในด้านอื่น คอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ UNIQUE CAR AUTOS จรวดเปลวไฟ